อ้าวละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับในตอนที่กำลังลึกลับบุคคลรวงเข้าสู่อาณาจักรดานเย่เย่เทียนก็ได้ทำการติดต่อไปที่ตำหนักเทพจิดำปันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรสำหรับขอบเขตอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดของตำหนักเทพจิดำปันและจากกอรังอื่นๆเพื่อเดินทางมาที่อาณาจักรดานเย่แห่งนี้กอรังลึกลับได้ใช้รูปแบบแค่คนบางจากเพื่อทำการปิดกั้นความว่างเปล่าภายในดินแดนใกล้เคียงกับอาณาจักรดานเย่และอาณาจักรดานเย่เองก็ถูกปิดกั้นเช่นกันดังนั้นมหาอำนาจแนวเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดจึงไม่สามารถใช้อุปกรณ์ขึ้นดาวของทะเลต้นกำเนิดได้เพื่อเดินทางมายังบริเวณใกล้เคียงของอาณาจักรดานเย่แห่งนี้และกว่าที่พวกเขาจะเดินทางมาถึงเมื่อถึงเวลานั้นมันก็สายเกินไปแล้วและในเวลานี้บรรพชนจินเหอและมหาอำนาจคนอื่นที่ในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดต่างก็เดินทางมาในที่แห่งนี้แต่พวกเขาก็ได้ค้นพบว่าอาณาจักรดานเย่ได้ถูกทำลายลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีสิ่งมีชีวิตจำนวนไม่ถ้วนได้หายไปแม้แต่บรรพชนดานเย่เองก็หายไปเช่นกันซึ่งมันก็แปลว่าบรรพชนดานเย่นั้นได้ตกตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเราช้าไปก้าวหนึ่งบรรพชนจินเหอได้กล่าวออกมาอย่างโกรธเคืองดังนั้นพวกเขาจึงได้เดินทางออกจากที่แห่งนี้ทีละคนแต่ไม่นานจากนั้นร่างคอรอกของเย่เทียนก็เดินทางมาที่ตำหนักเทพจิตบันอีกครั้งณภายในตำหนักเทพจิตบันเย่เทียนได้พบกับเยาวชนทั้งสิบสองจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำการพูดคุยกันบรรพชนจินเหอได้ทำการกล่าวถามเย่เทียนว่าบรรพชนแห่งกลวิถีเจ้าเคยพูดมาก่อนหน้านี้ว่าเจ้าสามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถค้นหาตัวตนของไฟได้และตอนนี้เจ้าค้นพบตัวตนของไฟแล้วหรือยังพวกท่านลองดูด้วยตัวเองดีกว่าภายใต้การตรวจสอบของพรสวรรค์ในการหารอกของเย่เทียนแม้แต่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดก็ไม่สามารถที่จะซ่อนตัวตนของพวกเขาได้เขาผู้นั้นมาจากกอรังไหนบรรพชนจินเหอได้กล่าวมาอย่างเร่งรีบเย่เทียนได้กล่าวมาว่ามาจากกอรังไหนนั้นข้าเองก็ไม่รู้แต่ข้ารู้ว่าขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดผู้ใดเป็นคนโจมตีในครั้งนี้มันคือใครจะกันหรือบรรพชนที่สองนั้นรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเช่นกันบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราเย่เทียนที่ทำการเปิดเผยออกมาเป็นมันอย่างนั้นหรือเจ้าแน่ใจหรือไม่บรรพชนจินเหอถึงกับขมวดคิ้วข้าแน่ใจและข้าก็สามารถรับประกันได้ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนพวกท่านจะเชื่อหรือไม่นั้นมันก็เรื่องของพวกท่านเองเย่เทียนได้กล่าวออกมาเจ้ารู้หรือไม่ว่าบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดารานั้นเป็นใครกันบรรพชนจินเหอได้ทำการกล่าวถามข้าก็ไม่รู้เช่นกันเย่เทียนรู้เพียงตัวตนของอีกฝ่ายจากข้อมูลในการสำรวจของพรสวรรค์ในการทดลองเท่านั้นแต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายนั้นคือขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดที่มาจากกรังไหน ดังนั้นบรรพชนจินเหอจึงเริ่มเล่าที่มาของบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดารานั้นเป็นหนึ่งในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นที่เก่าแก่ที่สุดภายในทะเลต้นกำเนิดแห่งนี้ซึ่งเขานั้นเก่าแก่มากกว่าขอบเขตนิรันดร์หลายคนด้วยซ้ำแต่เขาก็ไม่เคยปรากฏตัวมาเป็นเวลานานมากแล้วแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นผู้นำของภูเขาอสูรดาราเช่นกันซึ่งกอรังดังกล่าวนั้นมันมีขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นประมาณอีกสิบคนแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือลูกศิษย์ของบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดารานั้นสามารถยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์ได้บรรพชนต้นกำเนิดอสูรดารามีลูกศิษย์อยู่ในขอบเขตนิรันดร์อย่างนั้นเลยในสุดเย่เทียนก็รู้เราว่าทำไมบรรพชนจินเหอและผู้ตนคนอื่นนั้นถึงกับขมวดคิ้วเพราะต้นกำเนิดเปลวไฟนั้นยิ่งใหญ่มากเกินไปขอบเขตนิรันดร์นั้นสว่างมากเพียงใดแม้แต่บรรพชนที่สองเองก็ยังไม่กล้าที่จะรุกรานดังนั้นถ้าพวกเขาทำการจัดการกับบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราพวกเขาก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อทำการต่อสู้กับขอบเขตนิรันดร์ที่อยู่เบื้องหลังและยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราจะทำการทำลายกอรังไปเป็นจำนวนมากแต่กอรังเหล่านี้ก็ไม่ได้มีขอบเขตนิรันดร์อยู่เบื้องหลังพวกเขาเพราะถ้าหากทำการยุ่งเกี่ยวกับกอรังเหล่านั้นที่รับการช่วยเหลือมาจากขอบเขตนิรันดร์มันอาจจะไปสร้างความขุ่นเคืองให้กับขอบเขตนิรันดร์ซึ่งแม้แต่กอรังของเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็ยังไม่กล้าที่ทำเช่นนั้นดังนั้นจึงมีกอรังจำนวนมากที่ไม่กล้ารุกรานภูเขาอสูรดาราและยิ่งไปกว่านั้นบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราเองเขานั้นก็ไม่ได้อ่อนแอความแข็งแกร่งของบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราอยู่ในระดับสูงสุดขั้นสามซึ่งพวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาบรรพชนจินเหอถึงกับส่ายหัวจะเห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นไม่กล้าที่จะยุ่งเกี่ยวกับบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราท่านบรรพชนเทพสองท่านจะทำการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามบรรพชนจินเหอและคนอื่นได้เงียบไปพักหนึ่งก่อนที่จะทำการตัดสินใจว่าพวกเราจะทำการเพื่อกระจายข้อมูลดังกล่าวแต่พวกเราจะไม่ทำการเคลื่อนไปใดๆเพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเราก็ไม่สามารถสังหารบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้และเราก็ไม่สามารถที่จะรุกรานภูเขาอสูรดาราด้วยเช่นกันบรรพชนจินเหอได้กล่าวมาอย่างเช่นไม่ได้ข้าเข้าใจแล้วเย่เทียนไม่ได้กล่าวอะไรอีกต่อไปและเขาเองก็ไม่ได้สนใจที่จะโน้มน้าวเยาวชนจินเหอให้ทำการจัดการกับเรื่องนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าเขานั้นจะทำการขึ้นไปแต่พวกเขาก็ไม่สามารถสังหารอีกฝ่ายได้และยังมีอาณาจักรนิรันดร์อยู่เบื้องหลังของอีกฝ่ายอีกด้วยดังนั้นจึงไม่มีขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นคนใดที่มีความกล้าหาญจะทำเรื่องนี้หลังจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางออกไปเขารู้ดีว่าเรื่องนี้ตำหนักเทพเจดัมบันไม่สามารถจัดการด้วยตัวเองได้แต่อย่างไรก็ตามตำหนักเทพเจดัมบันก็ได้ทำการแพร่กระจายข้อมูลไปอย่างลับๆเช่นกันดังนั้นทั่วทั้งทะเลหัวไหทั้งหมดจึงได้ร่วงรู้เกี่ยวกับการลงมือของเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราเพราะท้ายสุดแล้วภายในทะเลต้นกำเนิดทั้งหมดจำนวนมหาอำนาจแนวเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดที่ในขั้นที่สามด่านก็มีเพียงแปด สิบถึงเก้าสิบ คนเท่านั้นถ้าหากลบข้อสงสัยอื่นๆออกไปจำนวนของมันก็จะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นหลังจากที่เยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้ถูกเปิดเผยกอรังจำนวนมากจึงได้เชื่อเรื่องนี้ณภูเขาอสูรดาราเมื่อเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้เรื่องรู้ข้อมูลจากโลกภายนอกเขานั้นก็รู้สึกงุนงงในทันทีแปลกมากการเคลื่อนไหวของเรานั้นรวดเร็วไปอย่างมากจนแทบจะไม่ทำการเปิดเผยตัวตนได้ซ้ำใครกันที่เปิดข้อมูลเหล่านี้ออกมาเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดารารู้สึกประหลาดใจแม้ว่าข้อมูลดังกล่าวจะถูกเปิดเผยแล้วแต่มันก็มีค่าอะไรสำหรับเขาเพราะมันไม่ได้มีขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นคนใดที่กล้าจัดการกับเขาในทันทีเพราะท้ายที่สุดแล้วหนึ่งในลูกศิษย์ของเขานั้นก็เป็นถึงขอบเขตนิรันดร์แต่อย่างไรก็ตามทางข้อมูลรั่วไหลออกไปเขาคงจะตกเป็นเป้าหมายอย่างแน่นอนและเมื่อไรก็ตามที่เขาทำการเคลื่อนไหวอีกครั้งในเวลานั้นมันจะยากลำบากไปอย่างมากพลังการดูดซับลูกบาศก์โลหิตกลืนกินโลหิตมันยังไม่พอสำหรับเราที่จะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ได้เราจะต้องทำลายกอรังเพิ่มอีกบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้กล่าวออกมาทันใดนั้นกอรังและกอรังรอบก็ได้ปรากฏขึ้นภายในใจของเขาและในที่สุดเขานั้นก็ล็อกเป้าหมายไปที่กอรังหนึ่งศาลเจ้าโบราณนี่ไม่ใช่กอรังที่อ่อนแอมันเป็นกอรังพันธมิตรที่ค่อนข้างมีอำนาจพวกเขามีขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นทั้งหมดหกคนแต่ผู้ที่แข็งสุดของพวกเขานั้นก็จะเป็นเพียงขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นขั้นสูงเท่านั้นมันไม่ใช่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดแม้ว่าเขาจะต้องใช้เวลาสักพักในการสังหารขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงด้วยความแข็งแกร่งของเขาภายในปัจจุบันแต่ในเมื่อตัวตนของเขานั้นได้ถูกเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นจะไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาด้านความเร็วศาลเจ้าโบราณนั้นไม่ใช่กอรังที่อ่อนแอแต่หากต้องการทำลายศาลเจ้าโบราณพวกเขาจะต้องนำกอรังทั้งหมดของพวกเขาไปถึงหนึ่งในสองส่วนและในวันนี้บรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้นำขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นทั้งหมดสิบเอ็ดคนออกมาจากภูเขาอสูรดาราเพื่อเดินทางไปที่กอรังศาลเจ้าโบราและใช้เวลาเพียงไม่นานศาลเจ้าโบราก็ได้ถูกล้อมรอบไปด้วยกอรังของภูเขาอสูรดาราจากนั้นพวกเขาก็ใช้เม็ดทรายมิติในเวลาทำการปิดกั้นของป่าในทันทีซึ่งแม้แต่เพียงนิรันดร์ครึ่งขั้นก็ยังไม่สามารถที่จะหลบหนีออกไปจากที่แห่งนี้ได้และเมื่อประชาชนศาลเจ้าโบราณได้เห็นประชาชนต้นกำเนิดนิรันดร์และขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นจำนวนมากมายเขานั้นก็รู้สึกปรากฏขึ้นมาทันทีประชาชนต้นกำเนิดนิรันดร์โปรดปล่อยพวกเราไปเถิดพวกเรายินดีที่จะมอบทรัพยากรทั้งหมดให้กับท่านประชาชนศาลเจ้าโบราณได้ทำการขอร้องอ้อนวอนออกมาและมหาอำนาจอื่นๆที่ในศาลเจ้าโบราณก็รู้สึกเตือนออกเช่นกันเพราะนี่เป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังไปอย่างมากโจมตีได้แล้วประชาชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้ทำการโจมตีขบวนนิรันดร์ครึ่งขั้นเขานั้นได้ทำการสังหารได้ทำลายผู้คนจำนวนมากผู้ตนทั้งหมดของศาลเจ้าโบราณเหล่านี้ได้ถูกกลืนกินหายไปด้วยแม่น้ำโลหิตพวกเขานั้นได้ถูกเม็ดเลือดขนาดเล็กทำการกลืนกินและแม้แต่ซากศพก็ยังไม่ถูกทิ้งไว้ในข้างหลังและในเวลานี้ประชาชนศาลเจ้าโบราณก็ได้ตกเป็นเป้าหมายของประชาชนต้นกำเนิดอสูรดารา พวกเขาทั้งสองนั้นได้ทำการต่อสู้กันแต่บรรพชนศาลเจ้าโบราณนั้นได้ถูกทุบตีจนไฟเดียวและเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะตอบโต้กลับได้เลยสิ่งเดียวที่บรรพชนศาลเจ้าโบราณสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือการชะลอเวลาให้มากที่สุดนั่นเองเพราะมันยังมีความเป็นไปได้ที่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดจะมาทำการช่วยเหลือเขาและในขณะเดียวกันตำหนักเทพจิตดำบันได้ก่อรังระดับสูงอื่นๆที่รับข่าวข่าวว่าบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดารานั้นได้ทำการบุกโจมตีศาลเจ้าโบราณซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลที่ดีไปอย่างมากเพราะสิ่งนี้สามารถรับประกันได้ว่าบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดารานั้นเป็นผู้บงการเบื้องหลังจริงๆแต่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดหลายคนก็ยังไม่กล้าที่จะขึ้นไปไม่นานจากนั้นบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็สามารถสังหารบรรพชนศาลเจ้าโบราณได้สำเร็จเขานั้นได้ทำการทำลายศาลเจ้าโบราณและกำลังที่จะเดินทางจากไปแต่ในกระทันหันพื้นที่ทะเลต้นกำเนิดก็ได้เปลี่ยนไปและพวกเขาก็ถูกส่งมาอย่างโลกน้ำแข็งในทันทีโลกน้ำแข็งแห่งนี้กลายเป็นน้ำแข็งแม้กระทั่งต้นกำเนิดของทะเลต้นกำเนิดราวกับว่ามันสามารถแช่แข็งทุกสรรพสิ่งได้นี่เป็นรูปแบบค่ายกลที่น่าตกตะลึงแต่ศัตรูก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้สำเร็จภายในเวลาอันสั้นเท่านั้นบรรพชนวูจิงเป็นเจ้านี่เองเจ้าจะทำการโจมตีข้าอย่างนั้นหรือบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้กล่าวมาด้วยความหวาดกลัวบรรพชนวูจิงผู้ดีเป็นหนึ่งในหกมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุดภายในทะเลต้นกำเนิดซึ่งขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นของเขานั้นอยู่ในมหาอำนาจระดับที่เจ็ดความแข็งแกร่งของเธอนั้นแข็งแกร่งมากกว่าเขาไปอย่างมากถ้าหากผู้ตนเช่นนี้ทำการโจมตีเข้ามาจริงๆและถึงกับจะรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่เอาไปอย่างรับรับนี่มันก็แปลว่าเธอนั้นไม่ต้องการที่จะปล่อยเขาให้ทำการหลบหนีอ้าขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นของภูเขาอสูรดาราได้ถูกแช่แข็งแม้ว่าพวกเขานั้นจะยังไม่ตกตายแต่ถ้าหากพวกเขาถูกแช่แข็งเป็นเวลานานร่างกายที่ถูกแช่แข็งของพวกเขานั้นจะแตกออกเป็นเสียงเสียและพวกเขาจะตกตายลงในที่สุดบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราจะสังหารผู้คนไปมากเกินไปแรงและเจ้ายังได้ทำการทำลายกอรังมากมายซึ่งมันก็แปลว่าเจ้านั้นสมควรตายบรรพชนบูจิงได้ทำการปรากฏตัวเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สวมชุดเกราะสีใสเอาไปและมีผลึกน้ำแข็งลอยอยู่รอบตัวของเธอและผลึกน้ำแข็งเหล่านี้ไม่ใช่ผลึกน้ำแข็งจริงๆแต่มันเป็นสมบัติต้นกำเนิดที่เป็นอาวุธประเภทสูงสุดบรรพชนวูจิงจะไม่กลัวการดำรงอยู่ในขอบเขตนิรันดร์ที่เบื้องหลังข้าอย่างนั้นเลยเราจะมีเวลาที่จะหยุดยั้งเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่ถ้าเจ้าไม่ต้องการที่จะหยุดยั้งมันเจ้าจะต้องได้รับผลกรรมที่ตามมาอย่างแน่นอนคำถามของข้าก็คือเจ้าอยากจะเป็นศัตรูกับข้าจริงๆอย่างนั้นเลยบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้ทำการกล่าวท้าแต่เจ้านั้นสังหารดันเด้บรรพชนวูจิงได้กล่าวมาเย็นชาบรรพชนดันเด้อย่างนั้นเลยเจ้ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับเธอหรือไม่บรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราถึงกับตะลึงบรรพชนดันเจ้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบรรพชนบูจิงได้อย่างไรเพราะทำไมเขาถึงไม่สามารถรับรู้ถึงเรื่องราวของบรรพชนดันเจ้ตั้งแต่ต้นไม่นะแม้ว่าบรรพชนดันเจ้จะได้พูดออกมาตั้งแต่คราวแรกแต่แต่ตอนนั้นเขาเองก็ไม่เชื่อเขาคิดเพียงว่าบรรพชนดันเจ้ ได้กล่าวทุกอย่างออกมาเพื่อขอร้องชีวิตต่อไปเท่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้ทำการปิดซ่อนตัวตนของเขาดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำการรับฟังสิ่งที่ชนรันเย่พูดออกมาและเขาเองก็ต้องการที่จะเสียเวลาแม้แต่นิดเดียวดังนั้นคำพูดของเยาวชนรันเย่จึงไม่ประโยชน์สำหรับเขาเป็นเพราะเหตุนี้นี่เองว่าทำไมเยาวชนรันเย่จึงทำการกล่าวออกมาเช่นนั้นรันเย่นั้นเป็นรุ่นน้องของข้าแต่ข้าไม่เคยเปิดเผยมันมาก่อนข้านั้นเป็นต้องการที่จะโจมตีเขตนิรันดร์เท่านั้นแต่ดังข้าจึงไม่ได้สนใจรันเย่มากนักเดิมทีข้าคิดว่าความแข็งแกร่งของรันเย่นั้นที่เหนือเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นก็เพียงพอแล้วที่จะปกป้องตัวเองแต่หากเจ้าไม่ทำการลงมือภายในทะเลต้นกำเนิดแห่งนี้มันก็น่าจะไม่มีอันตรายใดๆที่สามารถทำร้ายตัวตนของเธอได้แต่ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้านั้นได้ทำการสังหารเธอประชาชนบูจิงโกรธไปอย่างมากในขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนตาทุกคนอยู่เธอก็สามารถรับรู้ได้ว่ารันเย่ที่เป็นรุ่นน้องของเธอนั้นตกตาดังนั้นเธอจึงได้ทำการตื่นขึ้นมาและออกจากการปิดการฝึกฝนในทันทีและหลังจากออกมาจากการปิดการฝึกฝนเธอก็ได้ค้นพบว่าประชาชนต้นกำเนิดอสูรดาราเป็นคนทำการสังหารประชาชนรันเย่แต่เพื่อที่จะสังหารคนไม่ผิดเธอไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวในทันทีแต่เธอได้ทำการตรวจสอบดูภูเขาอสูรดาราตลอดเวลาและเมื่อตอนที่เยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราทำการเคลื่อนไหวอีกครั้งเธอก็ทำการจับบังคับกลอย่างลับๆแต่เธอขี้เกียจเกินไปที่จะทำการปกป้องกำลังจากศาลเจ้าโบราณในเหตุการณ์ครั้งนี้เธอจะต้องสังหารเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราให้ได้ตายไปซะค่ายกลขนาดใหญ่ได้ถูกกระตุ้นไปใช้งานขึ้นมาซึ่งมันได้ทำให้เวลาในมิติในบริเวณนี้ได้ถูกทำลายลงและในที่สุดขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นก็ไม่สามารถแบกรับพลังงานนี้ได้ซึ่งเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราไม่ได้มีเวลาที่จะรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับการตกตายของเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นเหล่านี้เพราะถ้าหากวันนี้เขาไม่สามารถที่จะหลบหนีออกไปได้เขาเองก็ต้องตายเช่นกันตุ้มสมบัติการป้องกันของเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้จะสลายออกไปทีละชิ้นและเกล็ดหิมะอันไร้ขีดจำกัดก็ได้กลายเป็นดาบกระดังพุ่งเข้ารองเข้ามาแต่ว่าเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราจะทำการป้องกันอย่างไรเขานั้นก็ยังคงถูกแทงด้วยโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งตำแหน่งดังกล่าวนั้นเขาได้รับบาดเจ็บและมีแนวโน้มที่จะถูกแช่แข็งแม้ว่าพลังชีวิตของเขานั้นจะน่ากลัวไปอย่างมากแต่ตำแหน่งที่เขาได้รับบาดเจ็บนั้นได้ถูกกระเซาะด้วยพลังงานความเย็นในทุกๆลมหายใจและมันก็กำลังแพร่กระจายออกไปเราจะต้องหนีบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับบรรพชนบูจริงเราคู่ต่อสู้ของเขานั้นเป็นถึงขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดขั้นที่เจ็ดแต่เขานั้นเป็นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสูงสุดที่อยู่ในขั้นที่สามเท่านั้นดังนั้นมันจึงมีช่องว่างขนาดใหญ่ภายในความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายและยิ่งไปกว่านั้นในฐานะหนึ่งในหกมหาอำนาจของทะเลต้นกำเนิดเธอยังมีไพ่ตายอีกมากมายดังนั้นจึงแทบจะมีความหวังเติมที่เขาหวังจะชนะอีกฝ่ายได้แต่ในกระดานหันบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็ทำการกระตุ้นเม็ดทรายมิติในเวลาเพื่อลดขอบเขตการปรามให้แคบลงเขานั้นต้องการที่จะปราบปรามเยาวชนบูจริงเพื่อที่จะสร้างความหวังให้เขานั้นสามารถหลบหนีออกไปได้แต่อย่างไรก็ตามเม็ดทรายมิติในเวลานั้น เป็นเพียงอาวุธต้นกำเนิดนิรันดร์ระดับต่ำที่สุดเท่านั้นดังนั้นเพียงแค่ลมหายใจเดียวเม็ดทรายมิติในเวลาจึงได้ถูกอวชนบูจิงทำลายลงอย่างง่ายดายภายในฮาเรต้นกำเนิดอวชนต้นกำเนิดอสูรดารายังคงทำการหลบหนีในขณะที่อวชนบูจิงยังคงทำการไล่ล่าสังหารเขาอยู่และในเวลานี้กำลังจำนวนไปทั่วภายในฮาเรต้นกำเนิดทั้งหมดก็ได้ลงรู้ว่าอวชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้ถูกไล่ล่าได้ทำการสังหารอยู่พวกเขาทั้งหมดถึงกับต้องตกตะลึงเมื่ออวชนต้นกำเนิดอสูรดารา กำลังถูกอวชนบูจิงทำการตามล่าอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากเมื่อรับข้อมูลดังกล่าวเขานั้นไม่คิดว่าจะมีขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นคนตายที่ทำการลงมือสังหารอวชนต้นกำเนิดอสูรดาราแต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีผู้ตนที่แข็งแกร่งทำการลงมือรวดเร็วขนาดนี้เย่เทียนไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับตัวตนของอวชนบูจิงแต่เขารู้เพียงว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทั้งหกภายในฮาเรต้นกำเนิดแห่งนี้ซึ่งมหาอำนาจทั้งหกเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาทั้งก็เป็นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นในระดับที่เจ็ดและบางคนก็อาจจะไปถึงระดับที่แปดด้วยซ้ำแต่ในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นมันแทบจะไม่มีใครไปถึงขั้นที่เก้าได้ซึ่งในเวลานี้เหล่ามหาอำนาจทั้งหกของฮาเรต้นกำเนิดเหล่านี้ก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะหาลงเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์แต่อย่างไรก็ตามการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์นั้นมันไม่จำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างความแข็งแกร่งมากนักเพราะการเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์แม้ว่าจะเป็นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นที่มีระดับอ่อนแอพวกเขาก็สามารถที่จะยกระดับผ่านไปได้แต่ในขณะที่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นอย่างเช่นเยาวชนวูจิงนั้นมันค่อนข้างเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะสามารถยกระดับผ่านไปได้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อไรก็ตามที่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นตอนนี้สามารถยกระดับผ่านไปได้หลังจากที่พวกเขากลายเป็นขอบเขตนิรันดร์แล้วความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นจะน่ากลัวมากกว่าผู้ตนคนอื่นเวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆในเวลานี้ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นจำนวนมากที่อยู่ในฮาริต้นกำเนิดต่างก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับชะตากรรมของเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราแม้ว่าจะมีการดำรงอยู่ในเขตนิรันดร์ที่อยู่เบื้องหลังของเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราแต่มันก็ยังไม่แน่ใจว่าการดำรงอยู่ในเขตนิรันดร์ผู้นั้นจะทำการเคลื่อนไหวหรือไม่และยิ่งไปกว่านั้นผู้ตนทั่วไปยังแทบจะไม่สามารถติดต่อกับเขตนิรันดร์ได้ดังนั้นเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราจึงได้แต่ทำการหลบหนีต่อไปบางทีถ้าหากเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้ถูกสังหารลงขอบเขตนิรันดร์ที่เบื้องหลังของเขานั้นก็อาจจะไม่ต้องรู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดารานั้นก็ยังเป็นขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นสูงสุดระดับที่สามถ้าอีกฝ่ายต้องการที่จะสังหารมหาอำนาจในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นระดับสุดขั้นที่สามเขานั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาเล็กน้อยมันไม่มีทางที่จะสังหารอีกฝ่ายด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวณทะเลต้นกำเนิดภายในซากปรักหักพังของเวลาได้มิติร่างกายของเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้ถูกปกคลุมไปด้วยผลึกน้ำแข็งและอาการบาดเจ็บของเขานั้นสาหัสไปอย่างมากเพราะท้ายสุดแล้วสถานที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์น้ำแข็งอันไร้ที่สุดและถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้สมบัติมากมายของเยาวชนต้นกำเนิดอสูรดารา ได้ถูกใช้ไปจนหมดแรงและอาการบาดเจ็บของเขาเองก็ค่อนข้างที่จะสาหัสดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำการหลบหนีออกไปบรรพชนวูจิงเจ้าต้องการสังหารข้าจริงๆจึงงั้นหรือแต่หากเจ้าทำการสังหารข้าลูกศิษย์ของข้าเจ้าแห่งนกกระเรียงบินจาที่อยู่ในอาเพียรนิรันดร์ไม่มีทางที่จะปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอนแม้ว่าเจ้าจะเป็นอาเพียรนิรันดร์ครึ่งขั้นแบบสูงสุดขั้นที่เจ็ดซึ่งอนาคตของเจ้านั้นสดใสไปอย่างมากแต่นั้นเจ้าไม่จำเป็นจะต้องถูกลงโทษจากอาเพียรนิรันดร์ด้วยเหตุผลดังกล่าวบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้ทำการกล่าวโน้มน้าวไม่ละเจ้าจะต้องตายอยู่ในที่แห่งนี้ตลอดไปบรรพชนบูจินได้กล่าวมาด้วยความโกรธและในบริเวณรอบๆนั้นก็ได้มีสายตาของเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นที่กำลังมองดูเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยความตื่นเต้นและเมื่อบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดารารู้ว่าเขานั้นไม่สามารถโน้มน้าวบรรพชนบูจิงได้และเขานั้นก็เก่งกว่าว่าเขาคงจะไม่สามารถรอกามาถึงของเจ้าแห่งนกกระเรียงจิตวิญญาณได้ดังนั้นเขาจึงได้ทำการขอร้องความช่วยเหลือจากเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นที่กำลังมองดูอยู่ใครก็ตามที่สามารถช่วยเหลือข้าไปได้คนผู้นั้นจะสามารถกลายเป็นพันธมิตรกับจ่าพัดดินเหอหรือแม้กระทั่งได้รับการแนะนำจากจ่าพัดดินเหอเสียงของบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราได้แพร่กระจายไปทั่วบริเวณแต่อย่างไรก็ตามกลับไม่มีใครทำการช่วยเหลือใครก็จะลุกรานบรรพชนบูติงรามันนั้นไม่เท่ากับความตายอย่างนั้นเลยเว้นแต่ว่าจะเป็นมหาอำนาจอีกห้าคนที่อยู่ในขอบเขตเดียวกันแต่มหาอำนาจเหล่านี้ต่างก็ดูหมิ่นคำแนะนำของบรรพชนดินเหอเพราะบรรพชนดินเหอนั้นไม่สามารถให้คำแนะนำใดๆกับพวกเขาได้หลังจากนั้นเพียงไม่นานร่างกายของบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็ได้ถูกต่อรองครั้งแรกของเจ้าด้วยกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดน้ำแข็งอันไร้ที่สุดซึ่งความเร็วของไอเย็นในการกัดกร่อนร่างกายนั้นเริ่มที่จะรวดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆและบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสดังนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะรักษาการบาดเจ็บของเขาได้ทันเวลาหลังจากนั้นเพียงไม่นานบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็ไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปร่างกายของเขานั้นได้ถูกผลึกน้ำแข็งทำการกัดกร่อนอย่างสมบูรณ์หลังจากนั้นก็มีเสียงฟาดฟันเล็กน้อยบรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็ได้ถูกฟันจนกลายเป็นผุยผงและพลังชีวิตและจิตสำนึกของเขานั้นก็ได้สลายหายไปและเมื่อมาถึงจุดนี้บรรพชนต้นกำเนิดอสูรดาราก็ได้ตกตายเป็นที่ต่อไปแล้วแต่ในเวลานี้ออร่าอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้พุ่งเข้ามาการดำรงอยู่ในเขตนิรันดร์อยู่ในที่แห่งนี้เป็นที่ต่อไปแล้วเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้กันครับไม่เหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเลยนะครับผมครับ